สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ โอ้ย เสียงโคตรดังเลยนะครับ ก็ในวันนี้นะครับเราจะมารีวิว mod กันนะครับ ปกติผมไม่เคยมารีวิว mod ใน จี ที เอ San เลยนะครับ ก็ mod ในวันนี้นะครับก็จะเป็น mod ที่มีชื่อว่า No Damage Car นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ วิธีดาวน์โหลดนะครับ ส่วนใครที่จะต้องการนำลิงก์นะครับ หรือว่าลงเป็นแล้วนะครับ ก็ไปลงที่อะไรนะ เข้าลิงก์สอนนะครับ แล้วก็ไปกดลิงก์ข้างล่างอีกทีนะครับ จะเป็น อ่า อันนั้นแหละฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราเสกรถมานะครับ รถเสกหรือรถไม่เสกก็ได้นะครับ ผมจะเสกคันหนึ่ง อันนี้เป็น mod จี ที เอ V นะครับ เป็น mod รถนะครับ นี่ มีประสบปัญหาอย่างนี้นะครับ ก็คือเวลาเราชนเนี่ย มัน มันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะพังใช่ไหมครับ แล้ววันนี้ครับเรามานำเสนอ mod รถไม่พังนะครับ และสามารถลอยได้ด้วยนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ เราต้องมี Cleo Menu ก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็นี่นะครับ มันจะมีหัวข้อที่มีชื่อว่า No Damage นะครับ พอกดแล้วปุ๊บโทรศัพท์ เอ้ยไม่ใช่นะครับ รถเราจะไม่พังนะครับ แถมนี่ครับ รถนะครับ มันบินอย่างนี้ได้นะครับ เวลาต้องอะไรนะ ต้องหัด ต้องหัดใช้ไปก่อนนะครับ อันนี้มันใช้ยากนิดนึงนะครับ แต่ผมเข้าใจแล้ว สมัยก่อนที่ผมใช้ผมจะไม่เข้าใจนะครับ แต่ตอนนี้ผมเริ่มเข้าใจแล้ว ก็คือมันเป็นรถ มันเป็นมอดรถลอยได้นะครับ รถลอยได้ รถไม่พังด้วยนะครับ หากใครไม่อยากจะลอยนะครับ ก็กด X นะครับ กากบาท แบบนี้นะครับ มอดกากบาท กดกากบาทนะครับ ส่วนใครอยากลอยอีกรอบก็กดได้นะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะหาเนินดีๆนะครับ แล้วเราก็ลอยขึ้นเลยครับ ส่วนใครไม่อยากลอยนะครับ ก็กดเนี่ยครับ ปุ่มเบิร์นยาง ปุ๊บ มันจะมาเป็นอย่างนี้ ปุ่มเบรกก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรมากครับ แต่แค่ชะลอเฉย ส่วนปุ่ม ปุ่มดิฟนะครับ มัน มันจะหยุดนะฮะ ส่วนอาวุธเราเรียกไม่ได้นะครับ นี่ อาวุธเรียกไม่ได้ ยิงไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปรับองศานะครับของรถเรา ว่าเราจะเอาองศาไหน ส่วน ส่วนการกดเบิร์นยางเนี่ยก็คือการทำให้มันอันนั้นนะครับ มันทำให้รถหยุดนะครับ กด อ่ะ ให้เข้าใจก่อน กดปุ่มยิงขวานะครับ มันจะ เอ่อ นำรถนะครับผม นี่ปักหัวลงนะครับ แต่ถ้าเกิดกดปุ่มยิงซ้ายนะครับ มันจะทำรถให้มันหงายขึ้นนะครับ หรือถ้าเกิดใครอยากทำให้มันตรงก็คือกด กดเบิร์นยางนะครับ แล้วก็แบบนี้ นี่นะครับ ขับสามารถขับรถได้กลางอากาศนะครับ หรือถ้าใครขี้เกียจบินนะครับ หาที่ลงดีๆนะครับ ไม่งั้นรถระเบิดนะ ระวังนะครับ อันนี้มันบอกว่าไม่มี damage ก็จริงนะครับ แต่ถ้ารถคว่ำมันระเบิดเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองไปหาพวกรถรถรถพลิกได้นะครับ ผมจะลองไปหาดูนะฮะ ต้องหาที่ลงดีๆนะครับ แล้วก็กดกาบาท แล้วก็ลงนิ่มๆนะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดลงไม่นิ่มหรือว่าไปโดนตึกนะครับ แล้วถ้ารถคว่ำเนี่ย รถเราอาจจะระเบิดได้นะครับ นะครับ อันนี้คือข้อระวังนะฮะ ส่วน mod รถ จี ที เอ V ก็เดี๋ยวผมจะไปหามาลงนะครับ เอ้ย mod จี ที เอ V นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์มาให้เหมือนกันนะฮะ
Sometimes I wish I were a boy.
นี่นะครับ มีรถตำรวจด้วยนะฮะ มีเกือบทุกคันเลยดีกว่า เพราะทำปลา เอ๊ะ ทำปลาผมว่าผมลงไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าทำปลาผมลงไปหรือยัง ขอดูแป๊บ คลิปนี้ผมว่าผมได้ตัดต่อแน่เลย ทาโฮมาทำปลา เอ้ย ทำปลาก็เหมือนเดิมนี่หว่า ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ มันใช้ได้ มาผมว่ามันใช้ได้ทุกคันนะครับ แต่ว่าในแบบว่าพวก mission อย่างนี้นะครับ ก็จะ ในพวก mission ก็จะมีบางทีนะครับ ที่มันอาจจะไม่ได้เนาะ นี่นะครับ ก็เราอยากขึ้นจรวดนะครับ ไปข้างบนเราก็สามารถกดปุ่มยิงซ้ายได้นะครับ ปรับมุมได้ หรือถ้าใครไม่อยากบินก็กดตัวกากบาทนะครับ นี่นะครับ ทำภารกิจได้สบายเลยนะครับ ไม่ต้องชนตึกด้วย เออ สบายนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ แต่ไม่รู้คลิปนี้จะได้ลงวันไหนนะ ผมอัดวันศุกร์น่าจะได้ลงวันเสาร์นะครับ